หาตั้งนานแล้วว่าทำไมไม่เห็นเจอเบาะแสอะไรเลยอ่ะ
นั่นสิ โอ้เหนื่อยก็เหนื่อย
เฮ้ย เฮ้ยดูนั่น นั่นสองคนนั้นน่ะทำอะไรกันน่ะ
เอ๊ะนั่นใครอ่ะมองหน้าไม่ชัดเลย
ดูดิดูดิ
หรือว่า เฮ้ยหรือว่า จะเป็นสายลับของฝ่ายตรงข้าม
นายเอน่ะเหรอ
ใช่ไหมหรือว่าเป็นสายลับของนายเอ
เราต้องสืบเรื่องนี้แล้วแหละ ได้เลย สองคนนั่นน่ะต้องเป็นสายลับของนายเอแน่ๆฉันว่าเราเอาเรื่องเนี้ยไปรายงานบอสดีกว่า โอ๊ย โอ๊ยเต็มเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยเธอนี่จริงๆเลยเอาอีกแล้วจะมีสักวันไหมที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย มีตาไว้ทำไมตามีไว้ดูเท้ามีไว้เดินเดินก็ให้ระมัดระวังตาก็เห็นนี่ว่ามีเสา อุ้ยเธอนี่จริงๆเลย แล้วถ้าเธอยังไม่ระมัดระวังอยู่อย่างเงี้ยชีวิตประจำวันของเธออะเธอจะป้องกันตนเองจากอันตรายได้ยังไงโอ้ยหายมึนแล้วตามฉันมาอารมณ์เสียจริงๆเลย
เออรอด้วยดิ รอด้วย เอ้าทำอะไรกันอ่ะ
เหนื่อยจัง
กล้องอยู่ไหนเนี่ยทำไมมีแค่บอก
นี่เขาก็คืนไปแล้วไงเขาวางไว้บนโต๊ะแกอะ
อ้าวแล้วมันจะหายไปได้ไงมันมีแค่บอกแล้วกล้องไปไหน
เอาจะรู้ได้ยังไงล่ะก็ตอนนั้นยังมีอยู่เลยเนี่ยในเนี้ยเขาก็เอาไปวางไว้บนโต๊ะอะแล้วทิปวางไว้ตรงไหนมันหายไปได้เองอะ
มันไม่มีกล้องแล้ว เราไม่รู้ว่าเธอเอามาวางหรือเปล่า
เอาก็ใช่ก็
เดี๋ยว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 เป็นอะไรกัน
ก็เนี่ยทิปหาว่าเราทำของหายอ่ะไม่คืนแล้วอ่ะไม่ต้องพูดเลยนะ
ก็เนี่ย ก็กล้องหายอะมาแค่บอก เอา
ใจเย็นใจเย็น
นี่นี่หาของนี่คือหากล้องกันเหรอ
ใช่สิ
อ๋อ
ไม่หรอ
เปล่า แต่อย่างนี้มันก็ไม่ดีนะพวกเธอก็ทะเลาะกันโหย
รุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ไม่แรงหรอก
ห้องนี่เละเลยนะเนี่ย
โอ้ ไม่แรงเลยกระจัดกระจายหมดเลย
ไม่รู้แหละเราไม่ผิด
พูดสิ
เราว่านะใจเย็นนะเราว่าเธอสองคนอ่ะควรหันหน้าคุยกันนะ รู้เปล่าเดี๋ยวนี้ปัญหาสังคมของเราอ่ะเรื่องความรุนแรงอ่ะมันมีมากขึ้นนะถ้าเธอไม่รู้จักใช้สติควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอ่ะ มันก็จะทำให้เกิดผลร้ายๆได้นะแล้วเนี่ยกล้องอ่ะมันอาจจะไม่ได้หายไปอย่างที่พวกเธอคิดก็ได้ความจริงมันอาจจะอยู่ในห้องเราเนี่ยแหละก็คงมีใครยืมไป ใช่ไหม ดังนั้นเธอใจเย็นๆก่อนแล้วเรามาช่วยกันแก้ไขแล้วก็หาโอเคไหมโอเค
อีกแล้วแหละ
ขอโทษด้วยนะที่วุ่นวาย
ไม่เป็นไรเราก็ใจร้อนเหมือนกัน
เออไปเดี๋ยวเราช่วยหา
เก็บห้องก่อนดีไหม
โอเค
โอเค ว้าย
ใน
อะไรคือความสด
เฮ้ยแต้ว
หืม
จะว่าไปแล้วนะ ปัญหาสังคมเรานี่มันก็ใหญ่เหมือนกันนะขนาดเนี่ยเพื่อนเราเองอะเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กๆที่เรามองเห็นอะยังทะเลาะกันได้รุนแรงขนาดนี้เลยอะ
โหใช่เก้าอี้เก้าเออโต๊ะเตอะเนี่ยกระจัดกระจาย
แล้วสังคมเราจะขนาดไหนอะ ก็ยังดีนะที่เรายังอย่างน้อยเราก็ช่วยแก้ปัญหาในจุดเล็กๆได้ อืม
เฮ้ย
เออ
หมดวันแล้วอ่ะเรายังไม่ได้เบาะแสอะไรเลยนะ
เฮ้ยนั่งขอฟังเพลงก่อน
กำ โอ้ย ใส่แล้วใส่แล้ว โอ้ย ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยกว่าจะมารอนานมากเลย
รีบแล้วนะเนี่ย
รีบแล้วเหรอนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย โอ๊ยไป ไหน ก็มา
ไปไหน
รีบไปทำภารกิจของเราสิ
แล้วเราจะโดดเรียนเลยเนี่ยนะ
ใช่ เดี๋ยวงานไม่เสร็จเร็วๆไป
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ๊ย เอาอีกแล้วป้ายมันก็เขียนอยู่ว่าพื้นลื่นเธอนี่สร้างปัญหาให้ฉันจริงๆเลย ลุกขึ้นมาทำไมเธอไม่ดูให้ดีก่อนเนี่ย เห็นไหมว่ามันเกิดอุบัติเหตุ โอ๊ยถ้าเธอไม่ระมัดระวังตัวอย่างเงี้ยชีวิตเธอคงมีแต่อุบัติเหตุแน่ๆเลย เร็วๆเสียเวลาแล้วโอ๊ย ต้องทำงานอีก
เฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
โอ๊ยเธอนี่เรื่องเยอะจริงๆไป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 
ก็เช้านี้ยังไม่ได้จัดหนักเลยอะ
เออไปเถอะไปไปไป
รอแป๊บนะ
เร็วๆเสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บนึง
โอ๊ยเร็วๆหน่อยสิ ฉันรอนานแล้วนะเธอนี่ ชักช้าแล้วยังส่งกลิ่นเหม็นอีก
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บนึงนะ
เออ
โอ๊ย โอ๊ย